ข้อดีของการเลี้ยงกบขวดนะครับหนึ่งละปลอดเชื้อนะครับสองควบคุมการไข่ของเขาได้ครับเก็บไปตามฤดูกาลที่เขามาเพาะได้นะครับ
ไอ้สัญญา
ครับผม
มีคำถามตกค้างจาก เอฟ ซี
ครับ
อยู่ในขวดเนี่ยเป็นปีๆไอ้ปล่อยออกมามันสิบ่เปี้ยบ่
ครับ โอ้ ปล่อยมาแหงเก่งครับพี่น้องเต้นเก่งกว่ากบในบ่อเขาอีกครับพี่น้องได้คู่กับไว้ครับไข่กาหลายครับพี่น้องนี่แหละเทคนิคการเฮ็ดกบนอกฤดูครับหวกนอกฤดูไอ้ขวดสองร้อยตัวนะครับนะสามารถไข่ได้ประมาณในหวกประมาณสองร้อยห้าสิบโลครับ
โอ้
ครับผมปาดแช่ขังแล้วเดี๋ยวบังคับเข้าไปครับแค่นี้ครับ
บัดนี้ให้เขากินยังไงครับ
กินให้อาหารทางนี้นะครับคือหยอดนี่แหละครับเดียวครับประมาณห้าหกเม็ดนี่แหละครับก็บ่ได้กินลำไรครับมือเป็นมือก็ได้ครับอยู่นี่บ่ได้ยากบ่ได้ย่านว่าหิวแล้วเต้นกัดกันครับไทยในบ่อคันบามือส่วนมากมันจะกัดกันกัดกันขาขาดอันนี้คือปลอดภัยครับ
บัดนี้อยู่ในขวดนี่อยู่โดนปานไหนครับ
อยู่ในขวดนี่ผมใส่อยู่ประมาณปีนึงนะครับจังสามารถเอามาเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ
อลังการงานฟาร์มกบคลิปดีพี่ดีขออนุญาตเช็คอินบ้านสว่างตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรขันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนผมสิพามาเบิงการเตรียมแม่พันธุ์กบเป็นบ่
ครับผม
เอาเนี่ยมาบัดนี้ไอ้สัญญาบัดดีพี่น้อง
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมนายสัญญาลาตอนนี้นะครับหรือเจ้าของฟาร์มกบสัญญาฟาร์มนะครับเมื่อนี้ก็จะพาพี่น้องก็เบิ่งกบขวดนี่แหละครับเอ๊ะจังใดนะครับ
เขาไปเบิ่งไกลๆเลยครับไอ้เราก็อธิบายไปนํเขาไปเลยครับ
ครับ กบขวดเนี่ยครับพี่น้องคือเขาเลี้ยงไว้เพื่อจะให้เป็นไอ้แม่พันธุ์ของปีต่อไปนะครับถามว่าไปยังก็ต้องเลี้ยงเสขวดให้อาหารมันจุกจิกซ่าคือหนึ่งล่ะมันจะปลอดเชื้อโรคครับปลอดเชื้อหรือกบเขาจะบ่ค่อยตายนะครับถ้าอยู่ในบ่อเนี่ยหนึ่งเกิดฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือฝนแห้งสิเขาจะเก็บไว้แม่พันธุ์เนี่ยมันก็ตายก่อนเขาซื้อมาใส่นะครับทั่วจะข้ามปีไปมันก็จะโอกาสรอดหน่อยนะครับอยู่ในขวดเนี่ยเพิ่นจะบ่มีโรคติดต่อหยังนะครับเพิ่นอยู่ผู้เดียวครับอาหารการกินการกินสมบูรณ์แบบนะครับบ่ว่าทรมานสัตว์นะครับเพราะเขาเลี้ยงเป็นเชิงพาณิชย์เป็นไอ้ไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นทำลูกกบขายคือในขวดนี่เขาสามารถควบคุมกบได้บ่ให้มันไข่นอกฤดูนะครับเขาจะมันไข่ยังได้ออกมาตอนหนึ่งไข่ได้เลยครับข้อดีของเพิ่นถ้าเขาไปบ่อข้างนอกนี่ถือฟาดคนมันจะไข่ถิ่มหมดนะครับคือเทคนิคของฟาร์มกบสัญญาฟาร์มนี่จะเฮ็ดลูกกบนอกฤดูนะครับพี่น้องจากฟาร์มเพิ่นจะบ่ค่อยเพาะค่อยเพาะบ่ได้แล้วนะครับแต่อยู่ฟาร์มเขายังเพาะได้ตลอดครับจากหมดหนาวจนไปส้นหนาหนาวนะครับอยู่ประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนนะครับต่อปีนะครับ
คือวิธีการที่แรกนี่เตรียมขวดขวดจังไหนครับไอ้เดี๋ยวเอาขวดมาให้เบิ่งไกลๆครับเอา
อ๋อ อันนี้คือเตรียมไว้ใส่ปีหกเจ็ดนะครับพี่น้องก็เริ่มจากขวดน้ำไอ้ผลิตเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้าเนี่ยนะครับก็ เขาปาดขวดอีกเตือนนะครับปาดข้อขวดอีกเตือนมาปาดมาแล้วก็มาแหวกนี่นิดนึงครับ
ครับ
แหวกเนี่ยเขาก็เน็บนี่ลงครับเอ่อเน็บเน็บข้อขวดลงครับหรือเขาหยอดกาวกาวยางหรือกาวห่วงเลยนะครับพี่น้องกันมันกระดอดออกนะครับมันจะแน่นแบบนี้อ่ากบเถียวลงตอนตะกอนเนี่ยผมเอาลงตัวละตัวประมาณหัวแม่เมื่อครับแต่นี่ผมเอาหูเพศผมจังเอาลงครับประมาณสองเดือนก็จังหูว่าเป็นตัวเมียตัวผู้จังค่อยเอาใส่ขวดนะครับเทคนิคก็คือคือเขาปาดขางพี่น้องปาดแช่ขางแล้วเดี๋ยวบังคับเข้าไปครับแค่นี้ครับ
ครับ บัดนี้ให้เขากินจังไหนครับ
กินให้อาหารทางนี้นะครับคือหยอดนี่แหละครับเดียวครับประมาณห้าหกเม็ดนี่แหละครับก็บ่ได้กินลำไรครับมือเป็นมือก็ได้ครับอยู่นี่บ่ได้ยากบ่ได้ย่านว่าหิวแล้วเต้นกัดกันครับไทยในบ่อคันบามือส่วนมากมันจะกัดกันกัดกันขาขาดอันนี้คือปลอดภัยครับ
บัดนี้อยู่ในขวดนี่อยู่โดนปานใดครับ
อยู่ในขวดนี่ผมใส่อยู่ประมาณปีนึงนะครับจังสิสามารถเอามาเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับแล้วก็ทั้งนั้นทั้งนี้ผมก็แล้วแต่ช่วงโอกาสผมจังสิพามาเพาะนะครับ
บัดนี้ไอ้สัญญาครับอยู่ในขวดเป็นปี
ครับ
น้ำในดิบ่เน่าบ่เสียบ่ไอ้
น้ำในมันเนี่ยเฮาเบิ่งเด้อครับพี่น้องไอ้อาทิตย์ละเทื่อถ่ายน้ำหรือบ่คันเฮาให้อาหารเศษตกหลายก็บ่ได้เกี่ยวครับเบิ่งว่าน้ำมันขุ่นมันสกปรกมีกินแล้วเฮาก็ถ่ายถิ่มครับแล้วก็เขาไม้ครับเอาน้ำใส่ไม้เปิดฝาเทจังซี่ล่ะพี่น้องเวลาเติมน้ำเฮาก็เติมคราวนี้แหละคราวนี้ก็ได้ครับ
คอดีสรุปให้พี่น้องเข้าใจครับคอดีเลยครับ
ข้อดีของการเลี้ยงกบขวดนะครับหนึ่งละปลอดเชื้อนะครับสองควบคุมการไข่ของเขาได้ครับเก็บไว้ตามฤดูกาลที่เขามาเพาะได้นะครับ
ไอ้สัญญา
ครับผม
มีคำถามตกค้างจาก เอฟ ซี
ครับ
อยู่ในขวดเนี่ยเป็นปีๆไอ้ปล่อยออกมามันสิบ่เปี้ยบ่
ครับ โอ้ <laughs> ปล่อยมาแหงเก่งครับพี่น้องคือรอดนี่ผมก็ลองเอามาไอ้เพาะรุ่นว่าเมื่อกี้นะครับเพิ่งพาไปว่างอาทิตย์ที่แล้วนะครับกบสองร้อยตัวไอ้ขวดสองร้อยตัวนะครับนะสามารถไข่ได้ประมาณในหัวประมาณสองร้อยห้าสิบโลครับ
โอ้
ครับผมเต้นเก่งกว่ากบในบ่อเขาอีกครับพี่น้องได้คู่กับไว้ครับไข่กาหลายครับพี่น้องนี่แหละเทคนิคการเฮ็ดกบนอกฤดูครับหวกนอกฤดู
ประสบการณ์ของไอ้คือบอกพี่น้องนะครับประสบการณ์จักปีครับ
ประสบการณ์เลี้ยงมานี่ประมาณตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับประมาณสิบหกปีนะครับสิบหกหรือสิบเจ็ดปีนะครับประสบการณ์การเลี้ยงกบนะครับตอนนี้เนื้อที่ประมาณสามไร่ครับสามไร่กว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง
คันพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้เราก็อยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเนี่ยยินดีบ่ไอ้
ครับยินดีต้อนรับนะครับฟาร์มกบสัญญาฟาร์มยินดีต้อนรับหลักให้ข้อมูลในการเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงไว้กินไว้ขายก็ได้ครับพี่น้องเป็นธุรกิจก็ได้นะครับแต่ว่าก็ขอแนะนำก่อนเฮ็ดหยังก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับเลี้ยงกบเนี่ยครับค่อยๆเปลี่ยนไปพี่น้องอย่าไปลงบุ่มเที่ยเดียวต้องหาความรู้ก่อนครับจังไปเฮ็ดนะครับพี่น้องเบอร์โทรนะครับเอ่อศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง
บัตร
หรือที่ฟาร์มนี่ขี่รถของมาเบิ่งกันเลยครับอยู่บ้านสว่างตำบลย่ออำเภอคำแก้วจังหวัดยโสธรนะครับตอนทางแรกก็ติดตามทางไอ้ช่อง YouTube เลยนะครับชื่อช่องสัญญาราษฎรดีนะครับ Facebook กับสัญญาราษฎรดีครับเพจสัญญาฟาร์มกบนะครับพิมพ์ไว้เบิ่งครับสัญญาฟาร์มกบครับพี่น้องจะเห็นในเพจผมนี่หันแล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและไอ้สัญญาขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ